เอาอะไรนะ
เขาให้กันนี้เรา
เอาไอ้ครันอืม กินกี่วันเนาะ
เรา ฮะ
กินกินนานเลย
อืมกินได้วันสองวันได้วัน
มันแห้งใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้าว่าเราบอกร้องเลย
เออเบาเลย
ได้ยินเรื่องกันแล้ว
บอกร้อง
เบาเลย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 อืม เอออันนี้ตีนไม่บวมเลยจริงอันนี้
ซึ่งเอาด้านด้านกัน
อะไร
อะไรต้องนุ่มปัง นุ่มปังแกลงลง จูนั้น
นมปังเลยบ้าง
ก็กินประจำเลยเลยเสียปีก่อนเลย
นมปัง
ก่อนนี้เรา
เออนมปังเอานังก่อนนังก่อน เดี๋ยวส่งภาษากันก่อนเอาไป
แต่เส้นน้ำเพิ่งกันนะ
อ๋อแต่น้ำผึ้งเป็นเม็ดเม็ดนั่นนะเออชิ้นใหญ่เท่าน้อย
เออ ฮะ
ชิ้นใหญ่เท่าน้อย
อะไรอ่ะ
อู้ไม่เคยได้ยินชิ้นใหญ่เท่าน้อย
เอาไม่รู้เลย
<laughs> ไม่รู้ว่าชิ้นใหญ่เท่าน้อย เป็นได้ลาบ่ เก็บยางเหรอ อ๋อ ออกมานั่งเลยออกมานั่งเลย หูไม่ค่อยได้ยินทุกคน ต้องเร่งดัง